เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ย้อนยุค ปี 57 นะครับ พิธีใหญ่ ย้อนยุคเหรียญรุ่นแรกนะครับ พระอาจารย์คูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ น่าจะเป็นเนื้อนวะนะฮะ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มีตอกโค้ดด้วยฮะ นี่ก็จะเป็น อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่โด่งดัง เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะฮะ เหรียญนั่งขัดสมาธิ นี่ <coughs> ดูด้านหลังหน่อย <coughs> ปี 57 นะครับ เหรียญย้อนยุคปี 57 ด้านหลัง ย้อนยุครุ่นแรกนะครับ ออก 3 เมษายน 2557 นะฮะ ที่วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา นี่ก็เป็นรุ่นพิเศษ พ.ศ. 2557 ดูด้านหลังองค์นี้ <coughs> นี่ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับ พ.ศ. 2557 วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สวยฮะ เป็นพระแท้นะครับ สวย ตรงนี้ก็จะเป็นใบเซอร์นะฮะรับประกัน ตรงนี้เขียนไว้ว่า ประกาศนียบัตรฉบับนี้ ให้ไว้เพื่อแสดงว่าวัตถุมงคลชุดนี้ได้รับการตรวจสอบด้วยความพิถีพิถันของคณะกรรมการทุกขั้นตอน ซึ่งมีหมายเลขและโค้ดกำกับทุกชิ้น และผ่านพิธีพุทธาภิเษกถูกต้องตามวาระเป็นสำคัญ วัตถุมงคลหลวงพ่อคูณย้อนยุคปี 57 ได้รับฉันทามติให้มีการจัดสร้างโดยวัดบ้านไร่ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เป็นประธานพิธีพุทธาภิเษกวันที่ 3 และวันที่ 24 เมษายน 2557 และวันที่ 18 พฤษภาคม 2557 ณ อุโบสถวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ตัวนี้ก็มีแผ่นสบงด้วย ตัวนี้ก็จะมีตัวเลขนะครับ กำกับ